สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับสำหรับวันนี้ครับผมพามาอยู่ที่ตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะพามาชมบ้านสวนครับเป็นบ้านสวนในฝันของใครหลายๆคนเลยนะครับที่จะต้องการราคาไม่แรงนะครับผมแนะนำเป็นแปลงนี้เลยนะครับด้วยความที่ว่า ตรงนี้นะครับ ตัว บ้านสวนเนี่ยครับจะอยู่บนเนื้อที่ของที่ดินนะครับเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็น โฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับ ที่ดินผืนนี้นะครับผมจะเป็น เนื้อที่ทั้งหมดนะครับตามโฉนดนะครับเจ็ดไร่กับอีกสามงานแล้วก็หนึ่งตารางวาครับโดยที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี้คือด้านทิศเหนือนะครับติดกับถนนลาดยางนะครับตรงนี้นะครับกว้างเนี่ยอยู่ถึงประมาณเก้าสิบห้าเมตรเลยนะครับผมแล้วก็จะติดสาธารณะด้านข้างนะครับที่เป็นถนนดินนะครับทางด้านฝั่งทิศตะวันตกอีกนะครับความลึกเข้าไปเนี่ยก็ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับผม โฉนดแปลงนี้นะครับจะเป็นรูปลักษณะคล้ายๆเกือบเกือบจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแต่ด้านท้ายเนี่ยตูจะตัดนิดนึงนะครับผมโดยที่ตัวหน้าที่ดินนะครับตามที่บอกเมื่อกี้เลยนะครับรูปแปลงเนี่ยจะหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือใช่ไหมครับหน้ากว้างก็อย่างที่บอกคือเก้าสิบห้าเมตรโดยที่ผมจะแบ่งนะครับวันนี้จะพาชมทั้งหมดสามส่วนนะครับทางด้านส่วนทิศตะวันออกนะครับจะเป็นลักษณะของโรงเรือนนะครับที่มีโรงเรือนเก็บของแล้วก็รวมไปถึงนะครับจะมีตัวบ้านนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยจะใช้เป็นสถานที่เก็บของแล้วตรงนั้นนะครับก็จะมีเป็นพวกแนวรั้วที่เป็นต้นมะขามแล้วก็มีต้นไผ่นะครับผมส่วนทางด้านส่วนกลางนะครับตั้งแต่ทิศเหนือจนถึงทิศใต้เนี่ยก็จะมีสิ่งปลูกสร้างนะครับเป็นลักษณะของบ้านนะครับผมโดยที่จะมีบ้านเนี่ยครับที่เป็นบ้านปูนนะครับสองหลังเราก็จะมีบ้านน็อกดาวน์นะครับอยู่อีกถึงเจ็ดหลังเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทางด้านหลังของโซนโซนกลางเนี่ยจะมี ต้นพุทราอยู่แล้วก็ไปถึงทางด้านฝั่งทิศตะวันตกครับทางด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับจะเป็นสวนมะม่วงครับซึ่งมะม่วงเนี่ยจะมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะครับหลักๆเลยก็จะมีพวกแก้วขมิ้นที่เพิ่งมาลงใหม่นะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกน้ำดอกไม้พื้นที่ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยจะมีต้นไม้หลากหลายนานาพันธุ์ที่ยังพูดเอ่อยังไม่ได้พูดถึงอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกขนุนเป็นพวกเอ่ออะไรอะน้อยหน่าอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็มีทั้งไม้ประดับด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบ้านนะครับเขาก็จะมีรั้วรอบขอบชิดนะครับชัดเจนมากนะครับอย่างตัวรั้วเนี่ยตัวเจ้าของเนี่ยเดิมเก่าเนี่ยเขาทำไว้เป็นรั้วตาข่ายนะครับเป็นตาข่ายแบบกันวาไนท์นะครับซึ่งสนิมไม่ขึ้นด้วยผมถือว่ารั้วเนี่ยดีมากๆนะครับแล้วก็ประตูด้านหน้าครับก็จะเป็นประตูบานเลื่อนอย่างนี้เลยนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะครับตามผมมาเลยครับ ทางด้านส่วนทิศตะวันออกนะครับพอเราเข้ามาเสร็จเนี่ยด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับเราจะเห็นเนี่ยที่เป็นลักษณะมีหลังคาแล้วก็มีตัวเหล็กโป่งๆแบบนี้นะครับเขาเอาไว้สำหรับการไม่ให้มันอับชื้นเวลาที่เขานำรถมาจอดหรือว่ามีการซ่อมบำรุงรถนะครับซึ่งส่วนเนี่ยผมจะเรียกว่าเป็นส่วนของเก็บของกันละกันเพราะว่าเขาก็จะใช้เก็บในพวกอะไหล่รถนะครับหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเหม็นอับน้ำมันนะครับแล้วพอเราเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยตรงช่วงต้นๆเนี่ยเราก็จะเจอกับพวกสวนมะม่วงอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยมะม่วงกำลังออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำดอกไม้สีทองนะครับตอนนี้กำลังแบบออกลูกอ่อนๆเขียวนวลเลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะครับผมอ่ะพอเราเลยส่วนของสวนมะม่วงมานะครับตรงนี้ เราจะเจอกับโครงเป็นตัวสิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านนะครับที่เป็นบ้านปูนนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่าเจ้าของเขาไม่ได้ทิ้งกุญแจเอาไว้ให้นะครับผมก็เลยไม่ได้มาเปิดเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วตอนที่ลูกค้าจะมาดูอ่ะผมจะขอกุญแจไว้ให้นะครับอย่างประตูเนี่ยก็จะเป็นประตูไม้แบบเรียบง่ายนะครับตรงนี้ดูคลาสสิกมากๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาได้ใช้เป็นในส่วนของพื้นที่เก็บของไปแล้วนะครับผมอ่าอันนี้นะครับ สิ่งปลูกสร้างคนสงสัยใช่ไหมครับว่าในนี้มีสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดกี่หลังเพราะว่าผมพูดดูเหมือนเยอะมากเขาบอกว่าเยอะจริงๆครับเพราะว่าสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดครับ สิบหลัง <laughs> สิบหลังนะครับอันนี้ครับอันนี้เป็นมะม่วงเบาที่ผมพูดถึงนะครับมะม่วงเบาอันนี้ก็เป็นมะม่วงทางใต้ที่เดี๋ยวนี้เขานิยมกินนะครับก็เอาไปหั่นแล้วก็จิ้มพวกกะปิพริกเกลือบ้างนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับเขาจะมีตัวเจาะบาดาลเอาไว้แล้วนะครับอย่างเนี้ยเราสามารถที่จะนำน้ำมาครับขึ้นมาพักนะครับแล้วก็มาใช้สำหรับการเกษตรได้เลยสำหรับใครที่ชอบสไตล์บ้านสวนนะครับเหมาะมากๆแล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนี่ยที่ผมชูให้เห็นนะครับเมื่อกี้ ที่บอกว่าเขาทำรั้วตะข่ายเป็นรั้วกันไว้นะครับเนี่ยยาวตลอดทั้งแนวเลยแล้วตัวเสาเนี่ยครับก็จะเป็นเสาเหล็กมีแค่บางต้นนะครับที่จะเป็นเสาปูนขึ้นมาแล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยเขาตั้งใจนะครับที่เอาต้นมะขามต้นใหญ่ๆเนี่ยที่ปลูกไว้ตามแนวริมรั้วนะครับเพื่อเอาไว้สำหรับการบังแดดด้วยนะครับเจ้าของเนี่ยเขาจะปลูกไผ่เอาไว้นะครับเป็นสัดเป็นส่วนเพราะว่าในส่วนของตรงนี้นะครับเวลาที่ใบไผ่เนี่ยมันร่วงลงมาใช่ไหมครับก็สามารถที่จะไปผสมกับพวกพื้นดินต่อได้อะไรต่อได้นะครับแล้วเราเดินออกมาเนี่ยในส่วนของด้านหลังเนี่ยครับก็จะมีเป็นพวกมะม่วงประปรายนะครับแล้วก็จะมีพวกต้นพุทราด้วยนะครับ แล้วก็ตรงมุมนี้นะครับเราจะเห็นว่าเนี่ยมีวิวภูเขาลูกใหญ่มากนะครับผมว้าวด้านหลังเนี่ยคือเขาบอกได้เลยนะครับว่าเขาสวยจริงๆแล้วพวกไฟฟงไฟฟ้าเนี่ยทางด้านตัวเจ้าของเดิมเนี่ยเขาได้เดินระบบไฟฟ้าเอาไว้ข้างในเนี่ยหมดแล้วจริงๆแล้วเห็นตรงเนี่ยยังไม่สุดแนวของเรานะครับเพราะว่าแนวของเราครับไปอยู่ด้านหลังทางด้านนู้นนะครับผมอ่ะแต่ว่าทางด้านนู้นอ่ะจะเป็นพวกสวนพุทราเดี๋ยวผมจะพาชมทีหลังผมพาเข้าในส่วนของตรงกลางของแปลงนี้นะครับ ตรงกลางของแปลงนี้นะครับด้านท้ายนะครับเขาก็จะเป็นตัวเชื่อมต่อกันทั้งสามส่วนครับที่จะเป็นส่วนของพวกสวนพุทรานะครับผมแล้วก็จะมีพวกต้นไผ่ที่อยู่ตามแนวริมรั้วซึ่งตรงเนี้ยเมื่อก่อนเขาเคยคิดว่าเดี๋ยวเขาจะมาปลูกสร้างเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่ายังไม่ทันได้มาทำนะครับตอนนี้เขาก็อยากจะขายนะครับผม สาเหตุจำเป็นที่ขายใช่ไหมครับก็ภาวะเศรษฐกิจแล้วครับง่ายๆอ่ะตรงนี้ครับเรามานะครับตรงนี้เรากำลังจะเริ่มเข้าในส่วนของตรงกลางแล้วที่เขามีสิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับบ้านน็อกดาวน์เนี่ยมีอยู่ประมาณราวๆหกหลังคาเรือนนะครับแล้วก็จะเป็นบ้านปูนด้านหน้าอย่างเงี้ยครับดูสิครับคือ เสียดายด้วยความที่ว่ามะม่วงเนี่ยดกขนาดนี้เลยนะครับแต่เขาไม่มีคนมาดูแลจริงๆนะครับผม แล้วก็เนี่ยดูต้นไม้แต่ละต้นพวกหูกระจงเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าพวกเนี่ยอายุเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับอายุเนี่ยต้องมีประมาณราวๆสักเป็นสิบปีนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะคล้ายๆบ้านพักที่เอาบ้านน็อกดาวน์นะครับมาวางตั้งนะครับ บ้านน็อกดาวน์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับเวลาที่มีญาติมีเพื่อนมานะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาพักที่นี่ได้สงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมมีหลายหลังคาเรือนใช่ไหมครับเพราะว่าในส่วนของเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนี่ยเขาจะมีเป็นพวกคล้ายๆกับสวนเกษตรเรียนรู้เขามีพวกโรงเรือนเกี่ยวกับเรื่องของการผสมปุ๋ยหรือว่าเลี้ยงสัตว์เพิ่มเติมด้วยนะครับตรงนั้นนะครับก็เลยคาดไว้ว่าตรงเนี้ยเมื่อก่อนนะเขาก็ให้กับพวกที่สนใจในเรื่องของเกษตรเนี่ยมาพักนะครับผมระหว่างทางเนี่ย เขาตกแต่งเอาไว้ดีมากนะครับคือมีต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับในโซนนี้นะครับแล้วก็มีไม้ประดับด้วยนอกจากไม้ผลแล้วนะครับผมก็ยังมีหลากหลายที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็จะเดินขึ้นมาตรงส่วนนี้อีกใช่ไหมครับทางด้านตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นโครงอาคารโรงเรือนอีกหนึ่งโครงอาคารนะครับซึ่งตรงเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่าเขาจะมีเป็นพวกถังน้ำถังอะไรพวกเนี่ยอันนี้ก็มีบ้านอีกหนึ่งหลังแล้วก็มีส่วนของครัวที่อยู่ทางด้านตรงนี้ด้วยนะครับ ว้าวดีงามเลยทีเดียวนะครับตรงส่วนนี้มีอีกอันนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้านหน้าจะมีบ้านสองหลังนะครับลักษณะก็คือตรงนี้จะเป็นบ้านปูนที่สีชมพูนะครับแล้วก็อีกทางด้านหนึ่งขวามือนะครับตรงนี้จะเป็นลักษณะของเอ่อพื้นฝาผนังเชอร่านะครับที่ประกอบไว้พื้นสีส้มแล้วก็ตัวหลังคาสีน้ำเงินด้านหลังเนี่ยตรงนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยเมื่อก่อนนะเขาวางระบบน้ำเอาไว้ดีมากในแปลงเนี่ยเขามีระบบน้ำนะครับเดินให้นะครับมีการพักน้ำจ่ายน้ำทำเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าคือเสียดายตรงที่ว่าเดี๋ยวเจ้าของเนี่ยเขาน่าจะเก็บแท้งนี้นะครับเอากลับไปนะครับผมแต่ชอบครับที่นี่เขาวางอะไรเป็นระบบเป็นส่วนดีนะครับผม พอเราถัดมานะครับจากด้านหน้าที่ว่ามีบ้านสองหลังใช่ไหมครับทั้งบ้านปูนแล้วก็บ้านเชอร่านะครับตอนนี้เราจะมาอยู่ในทางด้านฝั่งทิศตะวันตกกันบ้างนะครับผม ทางด้านฝั่งทิศตะวันตกนะ ตรงเนี้ยเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเวลาที่เอาน้ำบาดาลนะครับเอามาพักไว้นะครับแล้วก็จะกระจายออกมาตามตุ่มต่างๆเนี่ยสามารถที่จะนำน้ำไปใช้ได้อีกแล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นโครงอาคารโรงเรือนใหญ่ๆเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยเท่าที่ดูเนี่ยเจ้าของตอนที่เขาเริ่มทำเนี่ยดีมากเลยนะความคิดของเขาเพราะว่าตรงเนี้ยก็เป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ตัวพวกซิงค์ล้างอะไรเงี้ยก็เป็นสแตนเลสคือไม่ได้คิดตั้งใจที่จะขายตั้งใจที่อยากจะทำแล้วก็มาอยู่เองแล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นลักษณะของตัว โรงเรือนที่ใช้เลี้ยงสัตว์นะครับซึ่งภายในเนี่ยตอนแรกอ่ะ ช่วงครึ่งหนึ่งจะเป็นลักษณะก่อปูนตรงนี้ก็จะเป็นตะข่ายนะครับเขาจะแบ่งเป็นสอง สองบล็อกอ๋อต้องบอกว่าสามบล็อกด้วยสิผมเห็นแล้วเป็นสามบล็อกเข้ามาตรงในนี้ปุ๊บแล้วก็จะมีข้างในทางด้านนู้นนะครับอีกสองบล็อกที่ว่าจะเรียกอ๋อจะเลี้ยงสัตว์นะครับเป็นสัตว์เป็นส่วน อ่ะ เดี๋ยวเรามาในส่วนของทางด้าน ด้านหน้าของโรงเรือนตรงนี้ที่ผมแจ้งว่าเป็นทางด้านฝั่งทิศตะวัน ตกนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับจะมีสวนมะม่วงเนี่ยประมาณสี่แถวนะครับจากทิศเหนือไปจนถึงทิศใต้เลยที่อยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับผมแล้วก็มะม่วงเนี่ยตามที่แจ้งตั้งแต่แรกเลยว่าเขาปลูกเอาไว้เนี่ย หลากหลายสายพันธุ์อยู่นะครับแต่ที่ผมเห็นเยอะมากที่สุดในเนี่ยจะเป็นพวกน้ำดอกไม้ สีทองนะครับแล้วก็เป็นพวกน้ำดอกไม้เบอร์สี่นะครับที่จะอยู่ผสมผสานกันไปนะครับแล้วก็จะมีบางต้นนะครับที่จะเป็นลักษณะของมะม่วงพวกมะม่วงแก้วขมิ้นที่เพิ่งปลูกใหม่แล้วก็มะม่วงหนังกลางวันนะครับตรงส่วนเนี่ยถ้าเกิดเรามาเดินเนี่ยเราจะรับรู้ได้ถึงความร่มรื่นเลยนะครับผม แล้วก็ดูจากลักษณะของเนี่ยเราจะเห็นว่า ในส่วนตอนเนี้ยเต็มที่มีแค่คนมาดูแลในส่วนของเรื่องของผลผลิตนะครับมา เรื่องของต้นหญ้าเนี่ยยังไม่มีเวลามาดูแลจริงๆนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่มีเวลาก็เลยตั้งใจที่จะ ขายออกมานะครับสำหรับใครที่ได้เป็นเจ้าของใหม่เนี่ยถือว่าโชคดีเลย และถัดจากสวนมะม่วงมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับวิวเขาสวยๆที่อยู่ทางด้านหลังนะครับซึ่งทั้งสามส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับตรงกลางหรือว่าทางด้านฝั่งที่ว่าทิศตะวันตกเนี่ยจะได้มุมวิวเขาสวยๆของตรงนี้นะครับผมซึ่งด้านหลังตรงนี้นะครับตอนนี้ยังพอจะมีพื้นที่ว่างนะครับที่จะให้เรานะครับมาแต่งเติมได้อีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งปลูกสร้างหรือว่าอยากจะมาทำสวนเพิ่มเติมนะครับส่วนเนี้ยจะเห็นเลยว่าจะเป็นลานโล่งๆกว้างๆนะครับแล้วก็จะมีแนวรั้วที่อยู่ด้านหลังซึ่งแนวรั้วก็เป็นแนวรั้วตะข่าย กันวันไนท์นะครับเหมือนกันเลยนะครับทั้งแปลงเนี่ยถือว่าแปลงเนี่ยดีมากเลยเนี่ยพื้นที่ด้านหลังยังเหลือกว้างขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็วิวเขาด้านหลังเนี่ยคือสวยมากนะครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับที่อยู่ในเขตของตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีเนี่ยเรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าตรงส่วนบริเวณแถวนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นชุมชนนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับอยู่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะได้ของกินของใช้ตลาดนัดนะครับมีอยู่ทุกวันเลยแล้วก็รวมไปถึงนะครับมีทั้งอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับก็อยู่ประมาณราวๆสองกิโลเมตรเท่านั้นถ้าเกิดว่าเราจะออกไปเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับก็จะมี สี่ศูนย์หนึ่งสาม ที่อยู่ห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่สามกิโลเมตรนะครับแล้วก็ถนนเพชรเกษมครับห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่เก้ากิโลเมตรเท่านั้นเราก็จะมีตลาดนัดจอแจถ้าเกิดว่าเรา search เนี่ยเราจะเจอเลยตลาดนัดจอแจเนี่ยมีทุกวันนะครับห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะได้ความสะดวกสบายมากกว่าตลาดนัดนะครับก็เข้าไปที่ตลาดสดได้เลยนะครับไปที่สถานีภูธรไปที่ สถานีรถไฟไปโรงพยาบาลปากท่อนะครับได้ที่แยกปากท่อนะครับซึ่งแยกปากท่อเนี่ยห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่สิบสามกิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็การเดินทางนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพมาเส้นทางพระรามสองก็ได้นะครับเราวัดจากที่โรงพยาบาลธนบุรีนะครับธนบุรีหนึ่งระยะทางทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดกิโลเมตรเท่านั้นมาจนถึงที่ดินแปลงนี้นะครับเจ็ดไร่สามงานกับอีกหนึ่งตารางวานะครับราคานะครับไร่ละ ห้าแสน เท่านั้น ถูกนะครับเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับรูปเกือบจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีวิวเขาสวยๆมีบ้านพักอาศัยที่อยู่ในที่ดินนะครับบ้านน็อกดาวน์ก็หลายหลังคาเรือนถือว่าคุ้มค่าแล้วไหนจะสวนอีกนะครับเหมาะมากคนที่อยากได้บ้านพักในสวน โทรติดต่อหาผมณชนนศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม รวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์ทีมงานของคุณขวัญแล้วก็คุณคุณเจนะครับที่อยู่ใต้ล่างนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่าลืมนะครับนอกจากกดติดตามแล้วนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเวลาที่มีคลิปใหม่ๆมานำเสนอนะครับให้กดกระดิ่งกิ้งกลิ้งนะครับเอาไว้สำหรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานจากร้านแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
All that scratching is making me itch.